ขณะที่แม่ที่แม่ชวนออกไปข้างนอกนะคะ ไปซื้อราดหน้า แล้วจามองเพิ่งเอาหนังสือลงมาอ่าน จามองรีบเก็บใหญ่เลย แม่ไม่ได้บอกด้วย อืม เด็กเจ้าระเบียบแล้วเนี่ย เสร็จยังแม่ไปแล้วนะ แม่ก็ต้องรอเขานะคะ เพราะเด็กเขาจะต้องจัดของเก็บเข้าที่เดิมก่อน สังเกตอาการนะคะ ถ้าไม่ไหวเขาจะให้แม่ช่วย ยังไง ยังไง แต่ตอนนี้ก็พยายามด้วยตัวเองก่อน เสร็จยัง อ๋อ นำหน้าไปแล้วครับ บาย โอเค